โอ้โหเหมาะนะแกเนี่ยแกแต่ใส่มงมงยังนงอีล่า
ขวัญ
ครับครับผม
สบายใจอ่ะ
โอ้เพิ่งใจขนาดรถกันนี่
ไอโอนนี่คุณเรียบร้อยแล้ว
ครับโอนเรียบร้อย
โอนไปจื้อเอาเรียบร้อยแล้วป้ายนี่นะงวดแน่เนอะแตงเหียเออแล้วก่อนเนี้ย
นี่ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เออจำเถอะ
ครับ
ไอ้ล้านเดียวไปได้
ครับร้านนี่
ผ่อน ผ่อนสิบปีนะกะ
ผ่อนสิบปีกล้าสู้อยู่เพราะว่าอันปอเมียขายตีเอามาซื้อรถกันนี่
สุ ได้ดิ เออ ครับเออ
นะ
ฮะ
และทุกอย่างในรถนี่อุปกรณ์อย่างไร
ครบหมดแอร์เย็น
แอร์เย็น
แล้วคุณจะได้ไปแฮบน้องแนนไปถ่าย music ไอ้อย่างต่างๆ
เออ
คอนเทนต์อย่างต่างๆคุณน้องแนนนั่งนี่เลย
ครับ
และ ติดแอร์เหรอ
โอ้โหได้แล้วเสียหลองรถใหม่เลยจะไปฮับน้องแนนไปแอล
เออมัน เออดิเออเออ
แล้ว
พาไปกี่ลูกพาไปกี่ลูก
เออน้องแนนแล้วกันน่าจะเป็นน้องเมียครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณนั่งๆเนอะเอ๊ะตะกี้อาจารย์บอยบอกว่ารถมันแอร์เย็นขนาดแล้วก็บอกให้เขาไปติดแอร์
อืม
ว่าแล้วมันยังใหญ่หมายความใหญ่ โอ้อันนั้นหูอย่างเนี้ย ไปฮับน้องแนนดีกว่าไปกินลาบกินลูกก็ได้นั่งรถจะอี้แล้วยังมาแปลงหน้าอย่างยังอั้น
ไอ้ขวัญอันนี้อย่างเนี่ยลอยกันละล้าน
เออ
หัวล้านเฮก้า
โอ้โหมักอู้กับจะอี้เนอะ
ฮ้อนขนาดพงเหงื่อน้องเนี่ยกระไดที่ชูมีไหนฮ้อนไม่ฮ้อนแง่วโอ้โห
ก็ไอ้ตึงบอกแล้วรู้ว่ารถใหม่ แอร์เย็นแอร์ระบบสัมผัส
อันนี้ซื้อรถเจ้าต่อจากไข
ต่อจากอาจารย์บอย
อาจารย์บอยโอ้
เออ
ยซื้อไข่มาซื้อซื้อต่ออาจารย์บอยทำมอสังคอ โอ้ยเชื่อถือได้ที่ไหนอาจารย์บอยเนี่ย
โอ้เชื่อถือได้อยู่
ฮ้อนก็ฮ้อนมีไหนแอ
ไอ้บอกว่าแอร์ระบบสัมผัสนี่อ่ะกำคนเดียววีคนเดียว
สัมผัสโอ้
เออ แล้วก็แบบมันประหยัดน้ำมันมันบ่เปลือง
ยโอ้ย ซื้อได้ใดน่ะกันละล้านเนี่ย
เออ โอ้ก็ซื้อไปละ
แล้วสตางค์ที่ไหนมาซื้อ
พ่อเมียขายตี
ป้าเมียขายตี้
เออ
ป้าถ้าให้อย่ามาอินดูป้าเมียให้ขวัญเงาตา
เดี๋ยว ฟังก่อนนะ
เมียงูก็ว่าไปซื้อมาเนี่ย
ไอ้ยังได้บอกมันเตือนนะ
โอ้ยสตางค์ล้านหนึ่ง
นี่น้องแนน
เชื่อใครมาเชื่อเชื่ออาจารย์บอยอู้
น้องแนนฟังก่อนฟังไอ้ก่อน
เอาฟัง
เนี่ยรถนี่มันประหยัดน้ำมันนะ
นี่ไหน
ก็สามวันดีสี่วันรู้อ่ะ
สามวันดีสี่วันอยู่
มันมันเราได้ไปไหน
โอ้ยไอ้ขวัญ
นี่นี่นี่ฟังฟังข้อดีของข้อฟังข้อดีของข้อถ้าน้องแนนนั่งรถใหม่นะ เวลาเฮาขี่อ่ะมันนิ่มมันจะเงารับแต่รถกันนี่บ่ต้องกลัวมันถึงบ่รับในลุ่ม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 ไปอ่ะมันถึงบ่รับในรถรุ่นใหม่มันนิ่มแล้วไป
หืม มันบัลับในแต่เครื่องในนะครับมันจะเลอะ
โอ้เป็นเรื่องแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไปก่อน
บ๊ายบาย
โอ้เอาให้เหมาะ
เฮ้ยโอ้ฮะโอ้เนี่ยอย่างเนี่ย
หมูเฮ้ย โอ้ยจะไปมันจะหลุด
มันเป็นอย่างเนี่ยเอ๊ะวันเนี้ย
เอ๊ะไปเอ๊ะเสเกียร์บนนี้หยัง
ว่าเนี่ยอย่างเนี่ย
โอ้สปะนี่หนูก็มีในนี่นี่หังหนู
ฮะ
เฮ้ย จะไปก็สรุปแล้วไปก็ไป
ไอ้อย่างเนี่ยไอ้ขวัญ
โอ้มีนี่หมดอะ
โอ้ยแต่ละอย่างโอ้ อ่ะขวัญจะไปไหนก็ไปจ้าดูบอกไฟเนอะ
โหน้องแนน ไปก่อน
เออ
โหโหน้องแนน
เอามาเดี๋ยวจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลย
อุ้ยเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มาเฮ้ย รถกันเป็นล้านมันเมื่อกี้ สงสัยจะได้ไปคืนอาจารย์บอยให้ละ โอ้น้องแนนยังมานั่งตัวแล้วเมียเขามันจะนั่งวันเนี้ยโอ้โห